นี่ไง นั่งๆ นอนๆ อยู่เนี่ย เมื่อเดี๋ยวก็นอน เมื่อเดี๋ยวก็ยืน เมื่อเดี๋ยวก็นอน เมื่อเดี๋ยวก็ยืนอยู่เนี่ย มีอาการนะ นอนแล้วก็ลุก ลุกก็นอนอยู่เนี่ย มันยัง แต่น้ำมันแตกสองเหียสามเหียแล้วเนี่ย น้ำคำมันก็โลดอยู่เนี่ย แล้วมันยังบ่ออกเหีย เอามาไว้กกบักม่วงเนี่ยเรา นี่ หมู่มันก็ตามมานะ ลุกๆ นั่งๆ นอนๆ อยู่เนี่ย นอนเฮ็ดใดก็ไว้ออก เฮ็ดใดก็เตรียมอีหายก็บ่ออกจักเทื่อ ได้เวลาแล้วฝุ่นเอ้ย ออกมาเด้อ เดี๋ยวมืดฝุ่นมาแล้วเด้ ไอ้แจ่มจันทร์ ออกได้แล้ว ได้เวลางามแล้ว มา ออกมา เดี๋ยวก็ไอ้นอนลงอีกเนี่ย